บางครั้ง FC ยายก็ส่งมาอยู่ ยายทำคลิป บางครั้งก็ ยายทำคลิปสั้น เขาชอบดูยายเต้นเนาะเมื่อวานก็ลงไปสามคลิป ไม่รู้จะหาเพลงอะไรที่มันในนั้น ยายก็เต้นเพลงซ้ำๆ FC ยายส่วนใหญ่จะดูแนวนอน ยายก็เลยไลฟ์แนวนอน ถ้าไลฟ์คุยก็ค่อยไลฟ์แนวนอนนะมั้งเนาะ เห็นอภรบอกยายก็ไปไลฟ์คนอื่นเขาก็ไลฟ์แนวตั้งทั้งนั้นยายไปไลฟ์แนวนอน <laughs> อภร <laughs> ไลฟ์บ้างเพื่อน เปิดการมองเผื่อเปิดการมองเห็น เปิดการมองเห็น ไลฟ์คุยกับเพื่อนกับอะไรมันก็ happy ending เนาะ ไม่ได้ไลฟ์ก็ เข้าไปคุยกับบ้านเพื่อนก็ได้ตัวลุย ถ้ายายครบเมื่อไหร่แล้วยายวิ่งเที่ยวบ้านเพื่อนให้เพื่อนมาหลังบ้านดูคลิป ให้ดูคลิปให้เยอะๆเลย <laughs> ทำคลิป6 นาที ให้มันหลายหลายคลิปเลย มันไม่มี แต่ ไหวตลอดคุณลูอิส ไม่อยากไลฟ์ใช่ทำคลิปตลอดทำคลิปไว้เลย มันก็เด้งไป คนไทยไม่ดูฝรั่งก็ดู เออ เพราะถ้าเราไลฟ์สดเราพูดแต่ภาษาไทยอ่ะ ยายถึงไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยลงคลิปไม่ค่อยไอพูดไงยายจะพูดนิดเดียวเดียวแล้วก็อย่าเอาเพลงลง เพลงก็เป็นของในแอป ของทีมของ แอป ลงไปไม่มีลิขสิทธิ์ เขาไม่แจ้งเตือนว่าลิขสิทธิ์เพราะมันเป็นทีมของเขา ทีมของแอปที่เขาขายแอปให้เราอะแต่ถ้าเราไปเอาเพลงที่ ไม่ใช่แอปของแอปนะมันมีลิขสิทธิ์ อีกหน่อยเขาก็ ทวงลิขสิทธิ์มา อันที่จริงมีลิขสิทธิ์ก็แบ่งกันกับ YouTube ก็ได้ตัวต้องมาหักอะไรกับเราต้องบอกติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์บอกมาที่เราติดลิขสิทธิ์นะ ยายเขียนไปทวงเลยบอกทำไมน่ะขายแอปแล้ว มีเพลงอยู่ในแอปแล้วทำไมต้องติดลิขสิทธิ์ เขาก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจะติดต่อทางเจ้าหน้าที่ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น พักนี้นะยายทำใจนะยายไม่มีปัญหายายก็เลยไม่เขียนไปติดต่อกับเขา <laughs> หลายเดือนแล้วเจ้าหน้าที่ YouTube ก็คงจะสบายใจนะเออพักนี้ยายไม่เขียนไปคุยปกติแล้วเดี๋ยวก็ยาวเหยียดเลย <laughs> เย็นนี้ เลิกงาน ว่าจะขึ้น20ไวก็ดีขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงอ่ะออฟจ๋า อือฮะ ขึ้นแล้วก็ลงขึ้นแล้วก็ลงแบบว่ามันจะเก็บไวนะ เก็บไวยายของยายก็เห็นขึ้น ให้ทุกวันพลึบพลึบ ยัง บางวันที่ไม่ได้ขึ้นก็2 วันขึ้นทีเออเดี๋ยวนี้เขานิยมแบบสั้นๆ เขาไม่นิยมแบบยาวๆนะสั้นๆแล้วเพื่อนก็มาดูจบด้วย เออ ถ้าเราไลฟ์2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงอย่างเงี้ยเพื่อนเขาเข้ามาไม่รู้ว่าเขาอยู่กี่นาที เพื่อน YouTube ด้วยกันเขาก็เข้าใจอยู่ เพื่อนที่ เขา ดูเราเขาติดตามเราเนาะ เขาก็คงจะดูประมาณ5 นาที ไม่รู้ว่าพูดอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเขาประมาณนั้นน่ะ แต่ถ้าเพื่อนเพื่อน YouTube ด้วยกันจะเข้ามาคุยกันเนาะ เพื่อน YouTube ด้วยกันก็จะเข้าใจกัน ไลฟ์นี้ก็จะไลฟ์แค่30 นาทีนะคะ ทุกท่านคะยังเหลือ